สวัสดีค่ะ มาดูกันว่าหลังตรุษจีนนี้ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นในหลังตรุษจีน นับตั้งแต่วันที่เห็นคลิปนี้เลยนะคะ วันที่ทำคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 9 กุมภานะคะ 2567 มาดูกันเลยนะคะว่าหลังตรุษจีนนี้ ใครที่เห็นคลิปนี้ ขึ้นมาว่า เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไพ่ของฐานบุญ บุญเก่าหนุนนำ มีบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงสู่ประตูโอกาสที่มันใหญ่ขึ้น เปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะ แล้วขึ้นมาไพ่ของการว่าคนที่มีคู่จะได้คู่สนับสนุน หรือคนที่โสดจะได้เจอคนที่ถูกใจด้วยนะคะ และใบนี้ขึ้นมาส่งเสริมซึ่งกันและกัน หรือบางคนจะเจอกันกัลยาณมิตรนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนเรานะคะ ในนี้หมายถึงว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือเราด้วยเนาะ และใบนี้ชีวิตจะดีกว่าเดิมนะคะ บางคนรอโอกาสรอการเปลี่ยนแปลงงาน รอเปลี่ยนแปลงจังหวะชีวิตอยู่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นการเติบโตดีขึ้นนะคะ แล้วขึ้นมาใบนี้นะคะ ขึ้นมาว่ามีสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ โดยที่คุณมี เป้าหมายที่ชัดเจนในการยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณนั่นเองนะคะ ในนี้นะคะจะต้องเจอความเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ หลังตรุษจีนนี้เหน็ดเหนื่อยแต่ประสบผลสำเร็จเพราะวิบากกรรมหรืออุปสรรคปัญหายังคงมีค่อนข้างเยอะนะคะ แต่การเงินขอดูการเงิน การเงินขึ้นมาแบบว่าการเงินเข้ามาแบบ มีเข้ามาไม่ขาดสาย มีเงินคนที่แบบ ทำอะไรก็ตามจะได้เงินเข้ามาแบบหลายทางนะคะ ใครเป็นหนี้สินก็จะทุเลาเบาบางลงหนี้จะเบาจะเคลียร์จะจางลงนะคะ หรือการทำอะไรเนี่ยจะเริ่มเห็น <coughs> เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องร้อนใจไปนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันจะมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้น มาขอสรุป3ใบสุดท้ายนะคะ ว่าหลังตรุษจีนนี้ การเงินการงานและโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ <coughs> การเงินการงานนะคะ ขึ้นมาใบเนี้ย <coughs> จะได้ทำมากกว่า2อาชีพนะคะ เรื่องของการงาน การเงินก็ได้รับเงินมากกว่า2ช่องทางนะคะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะ แต่ขึ้นมาว่าคุณสามารถทำควบคู่กันไปได้นิ่งๆใจเย็นๆนะคะ การเงินมีเข้ามาไม่ขาดมือนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยทุลักทุเลอยู่พอควรนะคะ แต่ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ หลังตรุษจีนนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ โอ้ตะกี้ลืมเรื่องโชคลาภด้วยใช่ไหม ขอหยิบอีกใบหนึ่งเรื่องโชคลาภ โชคลาภขึ้นไพ่คู่ทรัพย์ โชคลาภมีนะคะ ทรัพย์โชคลาภมีค่ะ มาจากคนใกล้ตัวมาจากคู่ครอง มาจากคนที่คุณรักนะคะ